สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบเวทของ XRPL นะครับ วันนี้วันดีเดย์นะ ต้องบอกว่าผมรู้สึกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่เราจะออกเดินทางไปสู่พระจันทร์นะ เป็นวันแรกนะ คนอื่นจริงๆแล้ว moon เรียกว่า moon leg หนึ่งแล้วกันมาก่อนหน้าเรานะ บี ที ซี นะมาไกลเนาะจาก หกหมื่น กว่ามาเกือบ เก้าหมื่น เนาะ อี ที เอช ก็เหมือนกัน สองพัน ต้นๆใช่ไหมอ่าก็มาเกือบพันหนึ่งเนาะ เอ ดี เอ เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมจากศูนย์จุดเท่าไหร่ละสามสิบปลายๆมั้งนะมาเนี่ยจะ ศูนย์จุดหก ใช่ไหมเราเองนะวันนี้เนี่ยมีอาการน่าสนใจคืออยู่ๆนะก็เขียวขึ้นมาเนาะ volume ค่อนข้างจะเยอะตั้งแต่ช่วงบ่ายละนะแต่นั้นระหว่างวัน volatile นะมีการขึ้นมีลงนะแต่ผมมองว่าวันนี้น่าจะใช่ก็คือว่าทำท่าเหมือนจะยืน ศูนย์จุดหกห้า ได้นะ ผมไม่ได้มอง ศูนย์จุดหกห้า จริงๆที่จะต้องมาออกคลิปเพราะว่าผมจะไปต่างจังหวัดสามวันนะแล้วก็ key level คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ยี่สิบหก บาทนะผมมองว่าตรงเนี้ยมีโอกาส trigger คืนนี้นะแล้วสมมุติว่าถ้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันเบรกใช่ไหมเมื่อเมื่อช่วงบ่ายๆเนี่ยมันไป ศูนย์จุดเจ็ด แล้วเนาะช่วงนั้นยังทำงานอยู่นะ ถ้าเกิด ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยนะทะลุได้ใช่ไหมผมมองว่ามีโอกาสที่มันจะไปถึงเก้า ศูนย์จุดเก้า นะถึงว่าหนึ่งเหรียญเลยประมาณ สามสิบสาม บาท สามสิบสี่ บาทนะ ประเด็นก็คือว่าอยากให้ระวัง ถ้าเกิดคุณจะไป follow buy เนาะสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าเวลาที่ถึงแม้จะเป็นขาขาขึ้นเป็น bull เนาะ มันเล่นกันแรงเนาะสวิงกันไปกลับทีใน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเนี่ยเข้า position ไม่สวยเนาะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือว่า เข้าไม่สวยแล้วใจเสียใช่ไหมแล้วพอมันสะบัดเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นขายใช่ไหมกลายเป็น cut loss นะทั้งทั้งที่จริงๆแล้วภาพรวมมันเนาะมันเป็นขาขึ้นนะนั่นคือข้อที่หนึ่งที่อยากให้ฝากระวังไว้นะเพราะฉะนั้นคืนนี้นะมาลุ้นกันนิดนึงผมมองว่า ศูนย์จุดหกห้า เนี่ยทำท่ายืนแน่ๆแล้วที่ผมลุ้นคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะซึ่งถ้า trigger ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะสิ่งที่ผมให้ step เผื่อไว้นะเนื่องจากไม่อยู่สามวันก็คือว่ามันอาจจะมีการ shoot ใช่ไหมเล่นข้ามไปถึง ศูนย์จุดเก้า หรือว่าหนึ่งเหรียญแล้วจากนั้นอาจจะสะบัดลงมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า อีกทีนะอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น step แล้วกันที่ฝากไว้นะครับนะไว้พิจารณา ในเรื่องของการแชร์ไอเดียเนี่ยไม่ใช่ข้อนำทางการเงินนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะต้องทำการบ้านเองนะผมเพียงแต่มาเล่าสู่กันฟังนะแต่เชื่อว่าหลังจากคลิปที่แล้วใช่ไหมที่เราเตือนเนาะ ว่าควรจะไปใส่ใจใช่ไหมเรื่องการเตรียมตัว exit นะว่าจะทำยังไงจะดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกนะเรื่องของการ moon เนี่ยผมมองว่ามันจบแล้วเรื่องของ story narrative นะที่ว่าจะ moon ไม่ moon เนี่ยเราไม่ต้องมาเถียงกันละอยู่ที่คิวใครเท่านั้นเองใครจะจับนะได้เบอร์ใช่ไหมแล้วก็เรียกว่าต้องออกวิ่งใน leg ของตัวเองนะ สิ่งที่ลุ้นนะก็คือว่าอยากให้เป็น mega bull run เลยก็คือว่าผลัดกันใช่ไหมผลัดกันขึ้นผลัดกันลงนะสมมุติว่าออกตัวใหญ่ๆเนี่ยมาเข้าตัวที่ยังไม่วิ่งใช่ไหมแล้วก็วนกลับไปใหม่อย่างเงี้ยนะเลี้ยงกันไปเรื่อยวนไปวนมามีเงินใหม่เข้ามาเติมนะ ส่วนตัวคิดว่า bull run นี้เนี่ยน่าจะมียืดไปถึงต้นปีหน้านะอย่างน้อยๆผมมองว่ามกราคมดังนั้นช่วงเนี้ยพฤศจิกาถึงมกราเนี่ยสามเดือนเนี้ยน่าจะเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นการ ramp up นะยังไม่ใช่ finale นะยังไม่ใช่ส่วนสุดท้ายด้วยซ้ำไป เราเองนะถ้าเกิดในกรณีที่เรามีของแล้วนะสิ่งที่คุณควรต้องเตรียมตัวย้ำอีกครั้งหนึ่งในสองเดือนนี้ก็คือว่าเราจะมีการ exit ยังไงบ้างปัญหามีเยอะนะเพื่อนๆนะเวลาเราจะออกนะมันมีวิธีออกหลายแบบใช่ไหมคุณจะเอามา exchange ออกเมืองไทยใช่ไหมอ่าก็ได้อย่าลืมบริหารเรื่องภาษีให้ดีนะกรณีที่คุณจะไปออกที่เมืองนอกใช่ไหมมันก็มีตัดผ่านบัตรเครดิตก็ได้ใช่ไหมอ่าหรือว่าในเรื่องของการที่จะไปออกออก online banking อย่างเงี้ยนี่คือตัวอย่างแนวความคิดนะคุณก็ต้องไปมีวิธีการบริหารภาษีอีกแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้อง plan แต่เนิ่นอันนี้คือในเชิงไอเดียนะยังไม่พอไอ้เวลาที่ transaction มันแน่นๆนะคุณไป exchange ใช่ไหมมันโอนเหรียญเข้าใช่ไหมเหรียญไม่เข้าสักทีใช่ไหมหรือแม้แต่ว่าตอนที่คุณ withdraw เงินออกใช่ไหมเอาเงินออกเนี่ยบางทีโดนจับ verify เงินใช่ไหมเอ่อสองสามวันนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องคิดล่วงหน้านะไม่ต้องไปกังวลนะผมมองว่าในเรื่องของภาพรวมเนี่ยตลาดเนี่ยเป็น bull ที่ค่อนข้างชัดเจนเราได้เปรียบนะ แต่ก็แล้วแต่คลิปนี้ขอประกาศแล้วกันเนาะเนื่องจากไม่อยู่สามวันด้วยแล้วดูแล้วน่าจะใช่ก็คือวันนี้แหละเราออกเดินทางสู่ดวงจันทร์เป็นวันแรกนะเป็นการสตาร์ทเครื่องนะกัปตันกดปุ่มละ launch จากโลกนะ คืนนี้นะลุ้นกันนะขอให้มันทะลุ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ให้ได้ผมมองว่า ศูนย์จุดหกห้า คือเบื้องต้นเลยนะเบื้องต้นนะแต่ผมเนี่ยมองข้ามไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะแล้วก็ลุ้นว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสร็จปุ๊บไป ศูนย์จุดเก้า นะถึง peak peak แถวหนึ่งเหรียญนะและอาจจะมีการย่อกลับมาสร้างฐานแถว ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วจากนั้นเรา launch นะไปแถวพวก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก เหรียญกันนะนั่นคือภาพรวมที่ผมให้ไอเดียไว้นะไม่รู้ว่าจะเกิดใน สามสี่ วันนี้ไหมนะแต่ว่าเนื่องจากจะไม่อยู่สามวันนะเนาะก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆก่อนนะครับนะยังไงก็ขอตีละครั้งแล้วกันนะเป็นคลิปที่เปิดประเด็นในในส่วนของซีรีส์ Moon นะครับนะ อย่าลืมนะพยายามดูคลิปเก่าๆด้วยที่มีข้อแนะนำต่างๆนะครับนะแล้วก็ในส่วนของคนที่จะซื้อนะ ยังไงก็แล้วแต่ควรรอให้มีการย่อไม่ควรจะเป็น follow ตอนที่มันเขียวจัดๆนั่นคือเป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะแต่สุดท้ายแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกอย่างนี่นะต้องดูแลตัวเองเนาะมันไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะเป็นการมาแชร์ไอเดียกันนะก็หวังว่าเราจะอยู่ไปจนถึงพระจันทร์ด้วยกันนะ ราคาหลายคนถามผมในไลน์พี่เมามีไอ้ target price ในการขายไหมผมบอกไปสั้นๆเลยบอกว่าถ้าไม่ ทะลุ all time high เดิมไม่ต้องมาคุยกันสำหรับผมนะ ผมมองว่าถ้าจะเรียกว่า moon ด้วยอะต้อง สามจุดสาม เหรียญขึ้นไปหรือประมาณร้อยกว่าบาทนะถ้าถ้า peak เดิมรู้สึกจะหนึ่งร้อยยี่สิบมันเข้าใจผิดนะแต่เอาง่ายๆคือต้องเกินร้อยไม่งั้นไม่เรียกว่า moon นะสำหรับ XRP นะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยจะได้ไม่ใช่ว่าถึงเวลาเสร็จปุ๊บวิ่งไปแค่สมมติ สี่สิบห้าสิบ บาทแล้วบอกว่า moon เงี้ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เรียกว่า moon นะโอเคนะยังไงก็หวังว่าคลิปนะ ทั้งคลิปนี้และคลิปก่อนๆนั้นนี้นะ จะเป็นประโยชน์นะในการที่จะไปพระจันทร์ด้วยกันหวังอย่างยิ่งว่าเราจะไป landing ที่ moon ด้วยกันเมื่อจบนะ bull run นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ